อีซูซุออลนิวดีเเม็ก สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า คันนี้ผมขายให้โคตรถูกเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนงวดเพียง เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญาครับ ตัวนี้เป็นตัวรถสีเทากระจังหน้าโครเมียมนะครับ โลโก้เนี่ยเป็นแบบไทเทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ตัวนี้ใสกิ๊บนะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไปด้วยนะครับ ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม ตัวนี้เป็นล้อแม็กดีเซนติน็อตแดงฝาครอบแดงนะครับ ขอบ สิบแปด ใส่แม็กจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยครับ มีบันไดข้างคิ้วกันศาสตร์นะครับ ไฟเลี้ยวหูกระจกอ่ะนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายเนี่ยคือกันชนท้ายนะครับอ่าที่เปิดโครเมียมกันรอยไฟท้ายนะครับเนี่ยไฟท้ายลักษณะการใช้งานแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเปิดแม็กไลเนอร์มานะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆโรงงานนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้คุมโทนดำกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction ชุดแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลแค่นั้นเองนะครับเป็นระบบปุ่ม push start กุญแจ keyless แบบนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจอ Android นะครับเนี่ยเป็นจอสัมผัสนะครับอ่าแอร์ปรับ manual เกียร์ธรรมดา ห้า speed ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับผมสี่สูบสิบหก วาล์วอ่าผมบอกเลยว่าคันนี้เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับอ่ามีระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะครับเนี่ยดูแผ่นเพจนะครับสวยๆนะครับคันหน้าสวยๆน็อตรอย mark มาจากโรงงานต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เดิมแน่นอนสำหรับใครที่ใจร้อนนะครับผมโทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ